กลับทำไม รถติดรถคาเหรอ หน้างานยากหรือเปล่านะครับ จริงแล้วงานมันพอทำได้อยู่นะครับ เถ้าแก่ก็ดีนะ เงินก็ดวกดี อืม เบิ่งยามเรากลลงคือบักจกนี่นะ จึกลง <laughs> แต่ว่าป๋าเจ้าของงานนี่แกก็ดีดีนะ อ่า แต่ก็ออกมาวันไหนที่เราไม่ได้ทำงานอะไรแกก็มาบอกให้ทำตรงนี้รอตรงนั้นรอไปก่อนนะครับ แกก็ดีอยู่ ไหวไหม เอาสรุปแว่ครับผม งานนี้คงไม่เหมาะกับเราแล้ว เจ้าที่แรงครับ <laughs> เจ้าที่แรง <laughs> คือมาทำงานที่นี่ครับ สี่วันห้าวันนะครับ หามื้อนี้วะ สี่มื้อนี้เนาะ สี่มื้อนี้ ก็คือทีม ทีมก่อนเขาเนี่ย ทีม ทีมเจ้าที่ครับ ทีมเจ้าถิ่นเนี่ย ทีนี้มาวันแรกเนี่ยถามกันเนี่ย ก็บอกให้เนี่ยวันนี้นะบางที <laughs> ว่าง่ายคือคนบ่อยากเว้ากันนะพี่น้อง อืม บ่ปรึกษากัน บ่เว้ากัน พอเฮ็ดไปแล้ว พอเราเฮ็ดไปแล้ว มันก็บ่ถูกใจเขาครับ มันบ่คือเขา มันบ่ถูกตา ว่าง่ายง่ายคือมันบ่ถูกตา บ่ถูกตาก็บ่บอกเรา บ่บอกว่าต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใด จั่งค่อยสิถูก ก็บ่ บ่บอกจักเที่ยบัดนี้ มีแต่เปิดกระจกห้องมาใส่กันอยู่สองสามรอบแล้วครับพี่น้อง สองสามเที่ยแล้ว ก็เลย มีแต่บอกว่าบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดตรงนั้นจั่งซี้ เอ้า แล้วให้กูทำตรงไหนเนี่ย <laughs> มันเกิดคำถามขึ้นมากับเราตั่ว แล้วให้กูทำตรงไหนเนี่ย ก็บ่บอกแจกมาว่าให้เฮ็ดตรงนี้ไปจั่งซี้ก็บ่ว่าจั่งซี้นะ ผมก็เลยอาสามา มื้อต่อมาผมก็เลยอาสามาเฮ็ด นี่ครับ ทะลวงขี้ตมนี่ขึ้นมา
ก็ง่ายนี้กัน
อ่า พอเฮ็ดมาแล้วก็ เฮ็ดมาแล้วบัดนี้มัน มัน มันเจอปัญหาตรงนี้ครับ ขี้ตมเอาขึ้นมาบ่ได้ มันหล่มด้วย อีกอย่างหนึ่งงานมันก็เป็นงานที่ติดหล่มด้วยครับ งานรถติดหล่มด้วย แต่ว่าถามว่าพยายามเฮ็ดมันได้บ่ครับ ก็เฮ็ดได้อยู่ครับ สวัสดิ์ก็โจมไปทีหนึ่งครับ โจมไปรอบหนึ่งครับ
มาส่งบ่
ก็เลย ก็เลยวันนี้ไม่มีที่ทำนะครับ วันนี้ไม่มีที่ทำงาน ว่าไปทางโน้นก็ทำไม่ได้นะครับ ก็เลยป๋าเจ้าของงานนี่แกก็เลยบอกว่าให้ไปเหวี่ยงดินตรงนั้นขึ้นมา พอไปใกล้พวกนั้นก็เอาอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ อืม เราก็เหวี่ยงขึ้นมา เขาก็ว่าไม่ให้เหวี่ยงขึ้นมานะบ่เหวี่ยงขึ้นมามันสิแล้วบ่เฮ็ดงานพี่น้องก็ฮู้อยู่คัดดินแข็งขึ้นมาปั้นเบิมก็พยายามคัดดินแข็งขึ้นมาปั้นเบิมไอ้ดินที่ ดินที่เหลวครับก็พยายามตักขึ้นอยู่ครับ พยายามตักขึ้นอยู่ ดินที่เหลวก็พยายามตักขึ้นมานะครับ ส่วนดินที่แข็งๆหน่อยก็จงไว้ให้เขาเจ้าปั้นเบิมนะครับก็ว่าสิให้ทีมงานนั่นแหละครับ เป็นปั้นเบิมมานำก้นนะครับ แต่ก็ยังไม่วายครับ โดนอยู่ดี <laughs> อืมฝีมือครับเพิ่นฝีมือ ฝีมือเก่งเก่งกว่าเราหลายชั้นครับเราเทียบเพิ่นบ่ได้ดอกก็เลย โอ้ งานที่ทำแล้วฝืดเคืองไม่สบายใจ ก็ไม่ทำครับ
จับคู่กันเนี่ยเนาะ
เจอกันที่ไรบรรลัยที่นั้น <laughs> ครูดิครูนี่ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานหม้องใดบรรลัยหม้องหั้นวะสองคันนี่กับคันนี้ต้องเอาคันโกเบมาคู่กับคันนี้ต้องเอาคันนี้ไปคู่กับแคทมันจั่งค่อยสิไปนำกันได้ฮะคู่หูคู่เฮียน <laughs> คู่หูคู่เฮียนวะ
ผู้บ่อยู่ให้มันได้จักสิบ
ส่ำนี้เด้แล่นพอดี
ว่าง
บ่ฮ้อนดอกบ่ฮ้อนจักเที่ย
แยบอย่างมันบ่
อ่ากลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้านเราครับบางคนก็แต่ว่า กลับทำไม รถติดรถคาเหรอหน้างานยากหรือเปล่านะครับ จริงแล้วงานมันพอทำได้อยู่นะครับเถ้าแก่ก็ดีนะ เงินก็ดวกดี เงินก็ดวกดีครับ เถ้าแก่แกก็ใจดีอยู่นะครับ ป๋า ป๋า ป๋าไล แกก็ดีครับ ประสบการณ์ทำงานสูง ทำงานนี่แนะนำเราได้ทุกอย่างแหละครับ แต่ปัญหาที่เด่นชัดเลยก็คือมันการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ระหว่างโชเฟอร์ ทุกคนเนี่ยมีปัญหาครับ อืม ก็เลยทำ ทำให้เกิดการทำงานที่มันไม่เข้ากันนะครับ ไม่เข้ากัน ไม่เข้ากันแล้วทีนี้มันก็เป็นชนวนให้เกิดการพูดกันเสียงดังนะครับ <laughs> บอกกันเสียงดังครับบัดนี้
ดังแฮงเลย
อืม
แต่ขนาดนั่งอยู่พี้ยังได้ยิน
เสียงดัง เสียงดัง เว้ากันเสียงดังบัดนี้ ก็เลย
เลย ย้านมันยากกว่านี้ก็เลย
เกิดการว่าทำไมเขาพูดเสียงดังไม่ได้เหรอ
ได้
มันก็ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกการพูดเสียงดังก็มาคุยกัน แต่ว่า
มันก็เป็น
มันก็หลายเที่ยนะพี่น้อง หลายเที่ยก็เลยบ่เข้าใจกัน อืม
มันคนมันบ่ถูกตาธรรมดา
แนว ผู้มาก่อนเพิ่นก็เป็นผู้วางเกมหมาก เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นเป็นผู้วางเกมหมาก การวางแผนการทำงานเดะ เรามาก็มาทำตามนะครับ มาทำตามแผนเขา แล้วทีนี้การทำแผนเราน่ะ แผนเขาน่ะ เราก็ เราก็กะว่าจะมาทำตามแผนเขาแหละครับ เราก็จะมาให้เขาใช้นั่นแหละ ใช้ไปหยังไปเบิดว่าเถาะไป แต่ว่าปรากฏว่า การที่ให้เพิ่นใช้นั่นครับ เพิ่น เพิ่นใช้เราน่ะ เพิ่นบอกเราบ่เข้าใจจั่งซี้นะครับ บอกเราบ่เข้าใจ หรือว่าบ่บอกเลยจั่งซี้นะครับ ตื่นมายามเช้าเฮ็ดจั่งใดลูกพี่ ไปเลย ไปนี่ละ เฮ็ดไปนี่ละ เออ
ส่ำนี้
<laughs> บอกส่ำนี้ เฮ็ดไปนี่ละ เออ มันก็บ่เข้าใจแล้วบัดนี้เฮ็ดไปนี่ละ เฮ็ดไปนี่ เฮ็ดไปนำกันไปนี่ มันตักหลายคนเด้พี่น้อง มันตักหลายคน ผู้หนึ่งจกดินเปียกมา ผู้หนึ่ง อ่า เพิ่นก็คือหน้างานเขาไม่อยากให้เอา เอาขี้เลนน่ะขึ้นมาข้างบนครับ เขาวางแผนไม่อยากให้ขี้เลนขึ้นมาข้างบน เยอะนะ เราก็ทำตามเขาไปจิกเนี่ย ปลายฟันของเราเนี่ยมันไปจิกโดน โดนดินแข็ง โดนดินขึ้นมา ดินแข็งขึ้นมา เขาก็ว่าอีกแหละ เอา
บ่ถูกตาเฮ็ดหยังมันก็บ่ถูกใจดอก
อืม
ช่าง
ก็ว่าอีกแหละพี่น้อง มันก็ถูกแหน่ธรรมดาแหล้วเนาะ
อืม แต่ว่ารอบนี้ส่งเสียงดังมาก
อืม
<laughs> ขนาดนางอยู่
คันไปเฮ็ด ไปเฮ็ดใกล้เพิ่นมันก็เป็นโลดแหม ข้อยว่าจั่งซั้นแหม
ขนาดนางอยู่คนละพี่ยังได้ยิน
อั่นมีมื้อ มื้อหนึ่งผมย้ายออกมา อาสาเฮ็ดแล้วขี้ตมออกมา สิลุยไปเอง อืม ก็ทรงไคแหน่ครับมื้อนั้นบ่มีการ <laughs> พูดจากันก็เฮ็ดไปได้ มื้อนี้ครับมันบ่มีหม้องไปครับมื้อนี้ ทางพู้นก็หล่มทางพี้ก็หล่มเบิด ก็เลยได้ไปเฮ็ดอยู่ อั่น นำเพิ่นก่อน เลยไปเจอกัน โดนอีกละมื้อนี้
แห้งกว่าเก่าแม่นบ่
สุดท้ายก็ เอ้า เพิ่นบ่อยากให้เราเฮ็ดงานนำตั่ว ซั้นตั่วพี่น้องก็คิดว่าจั่งซั้นตั่ว
มันไม่เหมาะกับเรามั้ง
อืม แต่ว่าเถ้าแก่เพิ่นก็ดีดีครับ
ซอยค่าน้ำมันน้ำมันอยู่
ช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ โอเคอยู่ครับ ค่าไลก็ดาย